ป้าพาน้องขี่คอดูต้นไม้ ซื้อไหม ซื้อง่ายนะ ไอ้นะ สนุกใช่ไหม
โอ้ซูมใหญ่เลย
ตอนเด็กๆหนูขี่ไหม
ขี่เหมือนกัน
ตอนเด็กๆน้องพรยังมัดผมแบบนี้ยังตัวเล็ก ใช่ไหมโอ้ขี่หลังเลย
ไหนส่งจุ๊บพี่เพียรสิ ไหนพี่เพียร ไหนไหนขอขอดูพี่เพียรหน่อย ไหน ว้าวสวัสดีค่ะ
ก็จะมาพาไปดูดอกแค
จ้ะ
ดอกแคเดี๋ยวนะ
เยอะ
นี่เลย
โอเคแล้วก็อะไรคะ
ดอก พริก ดอกแคแล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเออต้นอะไรก็ไม่รู้
ว่าดอก เฮ้ย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย